สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเรามะเหมี่ยวสตอรี่ Channel แนวแนวแนววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชิมมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ แต่เราจะใส่น้องหม่าล่าลงไปด้วยนะคะจะเผ็ดแค่ไหนรอรับชมได้เลยค่ะเดี๋ยวไปต้มก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง ที่เราไปทำมาเสร็จแล้วนะคะโหน่าอร่อยมาก นี่นะคะ มีไข่ด้วยนะคะ ไข่ข้นใส่เนื้อสับนะ นี่ อันนี้จะไม่ใส่หม่าล่า อันนี้จะใส่หม่าล่า รอดู มันจะเผ็ดแค่ไหน เผ็ดไว้รอแล้วเนี่ย มา มากินกันเลยนะ กิน อันนี้ไม่ใส่หม่าล่าก่อนนะ เผ็ดอยู่นะทุกคน แต่ยังทนไหว ดู texture ของมันสิ มีน้อง มีน้องๆมานั่งให้กำลังใจด้วยนะคะ ไข่หมุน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 เผ็ดได้ใจมากค่ะ แต่ยังทนไหว แต่หน้าเริ่มแดงแล้วนะคะโอ้ อืม น้ำมูกเริ่มมาแล้วค่ะ ขนาดยังไม่ได้ใส่หม่าล่านะคะเนี่ย ยังดีนะที่มีไข่ ช่วยไว้ ว้าว อู้ อู้ สีปากธรรมชาตินะคะ ก็คือแดงหมดแล้ว อืม อืม เผ็ดค่ะ โห เผ็ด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  จะไหวไหมเนี่ย มาแล้วจะได้ทำงานไหมเนี่ย ทำไมพี่เขาเผ็ดได้ขนาดนี้คะทุกคน ไม่น่าพูดเลยว่าจะใส่มาล่า น้ำตาเริ่มมาเลยนะคะ ขอกินน้ำแป๊บนึงนะ เราจะลองมากินที่ใส่มาล่ากันนะ แต่ จะใส่นิดหน่อยนะ เพราะว่า นี่ก็เผ็ดมากแล้ว กลัวแบบแสบท้องอะไรอย่างเงี้ย อืม แกะไม่ได้อะ มา มาลองกินนะ นี่คือโรยผงมาล่าแล้วนะคะ หมุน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  ว้าว เนี่ยเห็นไหม อืม แต่ผงมาล่าไม่ได้เผ็ด ไม่ได้เผ็ดสู้แบบ สู้แบบเฉยๆอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นสมุนไพร อร่อยนะ เป็นรสชาติที่แบบ ไม่เข้าอ่ะแต่ก็อร่อยอ่ะหอมหอม หอมมาล่า อืม หอมนะ เฮ้ยมันเริ่มชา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 ลิ้นอะ เริ่มมาละมันเริ่มมาละ แต่ถามว่าเผ็ดไหมก็ เผ็ดแต่มันชาลิ้น ไม่เผ็ดขนาดดูหน้าคนไม่เผ็ดอ่ะ อีกสักคำ อืม อร่อย ถือว่าหม่าล่าใส่กับอันนี้ไม่แย่นะ แต่น้ำหูน้ำตาเริ่มไหลแล้วค่ะทุกคน ถ้าคนชอบเผ็ดนี่ก็คือ สุดยอด ของความอร่อย มาล่าออกฤทธิ์แล้ว คิดว่าคงเป็นผลของมาล่า ลิ้นชา ชาแบบ ปากบอกไม่เผ็ดนะคะ แต่ก็คือน้ำหูน้ำตานี่ไหลแบบ โอ้ แต่ก็ไหวแหละ ไหวแหละ เพื่อทุกคน นี่คือหม่าล่าไม่แตะแล้วนะ เพราะว่ามันชา มันไม่ได้เผ็ดแบบ เผ็ดแบบเนี้ย แบบมันออกร้อนอ่ะ ออกร้อนแบบในปาก ทุกคนต้องไปลองนะคะ นี่นะคะ พริกหม่าล่าของแม่น้อยนะคะ นี่ซื้อมาจากแมคโครนะ จ๊ดจัดมาก เผ็ดเผ็ดเผ็ด แต่ชอบสีปากนะ มันสวยดี เผ็ดมากค่ะทุกคน ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว ทั้งชามาล่าทั้งเผ็ดแบบ หน้าแดงหมดแล้วนะคะ ปากนี่คือไปหมดแล้ว ครั้งหน้านะคะ อยากให้มากินอะไรนะคะ คอมเมนต์ติชมได้นะคะ ในใต้โพสต์นี้เลยนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องมะเหมี่ยว Story Channel ให้หน่อยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เผ็ดมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย